ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
ลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทา ตุโยอหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมะ ขปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทา ทาตุโยอหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมสังฆปูเช มินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม สังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมะ สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมะ คาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยันทาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา ทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพะโสพุทธ มาสังฆปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวเลจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทา ตุโย อหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมะ กะปูเช มิบุญใดกุศลใด ที่สำเร็จแล้ว ในวันนี้ ขอให้เป็นบุญต่อบุญ เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์ เป็นสมบัติต่อสมบัติ เป็นบารมีต่อบารมี ประสิทธิ์ประสาทพร บันดาลโชคให้มีชัย จะกระทำการสิ่งใดในปัตตภีนี้ ขอการงานนั้น จงพลันสำเร็จ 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 ตลอดกาลและนานเทอญสาธุฝากพวกเราทั้งหลาย ไม่ว่าจะตื่นนอนก่อนนอนหรือเดินทางไปในทิศหนุนตำบลใดในทิศทั้งสี่ ก็จงได้นำพระคาถานี้ติดกายติดใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจในการ ดำเนินชีวิตจึงจะได้เกิด โชคเกิดลาภเกิดความสุขสบาย แก่ตัวแก่ตนของพวกเราการแสดงพระธรรมเทศนาการกล่าวอธิบายธรรมก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้สาธุ ต่อไปเราก็จะได้ขอขมากันเนาะแม่เนาะ ขอขมากรรมกัน วันนี้วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ เอาไหมถ้าเดือนหนึ่งเขาให้มานั่งสมาธิสวดมนต์ไม่ต้องทำงานทำการแต่เงินเดือนยังได้ เอาไหมแน่ใจนะ แน่แน่ใจจริงไหม แน่แน่ใจไหมโยม แบบให้ปิดวาจา ปิดวาจา แล้วก็ นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่คนเดียว หนึ่งเดือน เงินเดือนได้เหมือนเดิมแต่ว่าให้มาปฏิบัติธรรม โยมสนใจไหม เอาไม่ไม่เอาเลยเหรอ โอ้ย ที่ยุวพุทธนี่ก็จะมีห้องเป็นห้องเป็นห้องเลยนะ แล้วก็เขาให้เน้นอิริยาบถย่อยอิริยาบถย่อยก็คือเวลาจะหยิบจะจับอะไรก็คือถ้าปกติธรรมดาเราอยากอยู่อยากฉันก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ฉันได้แบบนี้เลย แต่ว่าอยู่ที่นั่นก็ต้องกำหนดเห็นหนอก่อน เข้ามาดูที่ใจ อยากจับหนอ ทั้งวัน อยากจับหนอ คืนหนอเวลาเป็นคนปกติต้องทำเป็นเหมือนคนป่วย ทั้งวัน เดินจงกรมปิดวาจาไม่พูดไม่จากับใครพระอาจารย์ไปอยู่ที่นั่นสามวัน อยู่ไม่ได้ นั่งบนกองไฟ นั่งวันที่สามเสร็จกูจะเอาพ่อตายหรือแม่ตายดีวะคือจะไปลาแล้วได้กลับเลยโยม จะมีเวลาหลวงพ่อครับแม่ผมตายครับเออดีแล้วไปไปไปจัดแกงจัดการจัดงานนะ อยู่ไม่ได้ต้องหาทางออก เอาเข้าจริง ตัวเข้าจริงๆไม่กล้า น้าตาย หลวงพ่อก็เทศใหญ่เลย เทศได้ฟัง คือสองสามวันถ้ามานั่งอัดนะมันจะเห็นแต่ทุกข์ แต่ถ้าเกิดปฏิบัติธรรมจริงๆต้องเจ็ดวัน พอถึงเจ็ดวันโยมจะไม่อยากจะออก คือต้องต้องข้าม ข้ามเครื่องกั้นในใจความเคยชินก่อนเพราะว่าใจเรามันเคยชินกับจากการจะไปจะมาไง การไปการมาอย่างพวกเราเนี่ยต้อง สามสิบหมดแล้วมั้งเนี่ยสามสิบ ต้นๆหมดแล้วมั้ง ยี่สิบสามสิบมาก็โยมผู้ชายก็เที่ยวเล่นกินก็พอสมควรแล้วมั้งเนาะ พอเลยแล้วแต่มาว่า สิ่งที่ผู้ชายไม่ไปหน้ามาหลังหนึ่ง เจ้าชู้ขี้เหล้าเมาพนันสามอย่างนี้อย่าหวังเลยว่าจะใช้ชีวิตอย่างได้มีความสุข คุณจะไม่ได้สิ่งดีๆในชีวิตเกิดขึ้นถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับสามอย่างนี้ แล้วคนที่พูดประโยคนี้ได้คือพระเท่านั้นโยมกับโยมสอนกันไม่ได้เรื่องนี้ และที่สำคัญเวลามีความทุกข์ในใจอย่าพากันกินเหล้า อย่าเอาเหล้าดับทุกข์ กินไม่ว่าแต่ถ้ากินกินตอนมีความสุข อย่ากินตอนมีปัญหา แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าได้เหล้าเข้าปากแล้วเตรียมเซ็นใบเลยเตรียมเซ็นใบลาได้เลยจะลาป่วยลาพิการลาตายลาไปขึ้นโรงขึ้นศาลใครยังกินเหล้าสุรายาเมาแล้วรอดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้โชคดีมากเลยนะแต่จำไว้ว่าโชคดีไม่เคยเกิดขึ้นสองครั้งเช่นเดียวกับความซวย ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นครั้งเดียว อ่า ให้โยม ตอนนี้เรามีกุหลาบ ซึ่งเป็นเครื่องแทนใจ ในการที่จะ ขอขมาต่อกันมันเป็นเครื่องหมาย นะมันเป็นเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นการที่จะให้สิ่งที่อยู่ในมือนั้นมีความหมายมันต้องออกมาจากสิ่งที่อยู่ภายในใจ หลายคนอาจจะได้มารู้จักกันที่นี่อยู่บริษัทเดียวกันตั้งนานไม่ได้มีโอกาสได้มา ร่วม ใช้ชีวิตในการปฏิบัติธรรม เราก็ไม่ได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นจะให้โยม แม่เอก ดำเนินการ แม่แป๋วเดี๋ยวรอโยมแม่แป๋วอีกนิดหนึ่ง นะ โยมแม่แป๋ว แม่แม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือว่าเป็นแม่คนที่สองแม่ทางธรรม แม่ทางธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือคำขอบคุณที่ได้สอน ทางธรรมเรา อย่างน้อยๆเวลามีความทุกข์ก็จะนึกถึงเรื่องราว ที่นี่เมื่อนึกถึงเรื่องราวก็นึกถึงสาระธรรม ที่เราได้รับจาก โยมแม่อาจารย์โยมแม่แป๋วและโยมแม่เอ็กซ์ด้วย คำพูดขอบพระคุณ เพื่อเป็นกำลังใจ ทั้งท่านและก็เขาด้วยนะ ยังเลยครับ
ดื่มหน่อยสิคะเย็น
เย็นหมดแล้ว
ดื่มเถอะ
ไม่เป็นไร
อาจารย์ดื่มหน่อยเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คือ คือจะจะเข้า
ได้
ก็จะปิดก่อน
ปิดก่อนก็ได้ให้หลวงพ่อเจ้าคุณมา สุดท้ายก็กราบถ่ายรูปได้เลยจะได้ไม่ต้องมีกิจกรรมซ้อนสองซ้อนสาม
ได้เชิญเลยค่ะ เป็นตัวแทนของทุกคนนะคะขอเข้ามาครูบาอาจารย์ขอเข้ามาพระรัตนตรัย
แม่แม่แป๋วนำเลย
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รัตนะตเยปมาเทนะ ทวาระตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต รัตนะตเยปมาเทนะ ทวาระตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวาระตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต หากข้าพเจ้า ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้ง ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ และในพระอาจารย์ ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ขอได้โปรด เป็นอโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด พนมมือไหว้ค่ะเราจะถวายพระอาจารย์และกราบพร้อมกัน เตรียมตัวกราบค่ะกราบ
เตรียมตัวรับพร สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังสาธุ
อ่า พระอาจารย์นำขอขมา
ให้พวกเราตั้งใจ
หันหน้าเข้าหากันถือดอกไม้ด้วย
อ่า
เราทำอะไรกันบ้างอยู่กันมาหนึ่งคืนสองวัน
อ่าใครคู่กับใครก็อยู่ไว้ อ่าพนมมือขึ้น สบตามองหน้าสบตา ว่าตามกายกรรมสามพนมมือ วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม คำสาบานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ตั้งแต่หนหลัง อย่ามีโทษ อย่ามีเวร อย่ามีภัย ต่อชีวิต ต่อการงาน ต่อการเงิน โทษทั้งหลาย จงเป็นอโหสิกรรม ต่อกันและกันเถิดสาธุสบตามองหน้ามอบดอกกุหลาบจะพูดจะจายินดีที่ได้ได้มารู้จักอ่า แล้วก็ไปหาคู่อื่นด้วยอยู่ใกล้ใครก็ไปพูดไปคุย วันนี้ให้ได้พูดได้คุยหันไปหาคนที่อยู่ใกล้ๆเราอีกคู่หนึ่งเอาหันหันไม่ใช่คู่เดิม อ่าไม่ใช่คู่เดิมอ่า อ่าสบตาด้วยบอกกับเพื่อนด้วยบอกกับเพื่อนเออนั่นแหละ เออนั่นแหละเอาลุกขึ้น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 ไปหาเพื่อน อ่าเพื่อนหญิงเพื่อนชาย เออเอาเดินไปหา เออ ยินดีที่ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันสาธุนะ อ่าขอบคุณขอบคุณขอโทษขอโทษ ให้อภัยให้อภัย มีน้ำใจมีน้ำใจโอ้ดีแล้วดีแล้วโยมดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว อืม อ่าเรียบร้อยไปขอบคุณกับพี่ๆที่อยู่ข้างหลังด้วยคนที่เขาได้ บริหารจัดการช่วยดูแลใครบ้างในชีวิตของเราจากนี้ไปที่สมควรจะได้รับคำขอบคุณ ก็ไปขอบคุณเขาเอานะอ่าเรียบร้อยแล้วเข้าที่อ่าเข้าที่จะได้ทำพิธีปิดต่อไป อ่า ดอกกุหลาบดอกนี้มีคนที่สำคัญอยู่ที่บ้านนำไปด้วยนะอย่าทำให้มันหักนะโยมนะ วิธีการไปถึงที่บ้านใครมีแม่มีพ่ออยู่ก็เอาไปใกล้ๆแล้วก็บอกว่า โมทนาบุญด้วยนะเอาบุญมาฝากนะจากวัดพระรามเก้าไปปฏิบัติธรรมมาสองวันแล้วโมทนาบุญด้วย ใครที่มีแม่อยู่กับแม่ก็ไปกราบแม่ก็มาจากปฏิบัติธรรมให้ลูกได้กราบหน่อยโมทิ กับแม่ด้วยนะโยมนะ อ่าโอเค เดี๋ยวต่อไปพระคุณหลวงพ่อจะได้มาให้โอวาทให้พวกเราได้ น้อมจิตตั้งใจในการที่จะรับฟังโอวาทแล้วก็ปิดเป็นลำดับต่อไป